พ่อ หนูอยากกินอันนี้อ่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษนะครับ ขอไอติมถ้วยหนึ่งครับ
เออ นั่งนั่นแหละ
ครับครับครับ ครับ
เฮ้ย สั่งถ้วยเดียวอ่ะ นั่งได้คนเดียว ส่วนแกออกไป สกปรกขนาดเนี้ย
ก็ได้ครับก็ได้
ไม่ ไม่พ่อต้องอยู่ด้วย
เสียงดังโวยวาย มีอะไรกัน
ก็ดูไอ้นี่ดิ สั่งแค่ถ้วยเดียว แต่งตัวก็สกปรก ผมก็เลยไม่อยากให้นั่ง
พอดีวันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาว เขาอยากกินร้านนี้มานานแล้ว ก็เลยพาเขามากินสักครั้งในชีวิต ผมไม่มีเจตนาจะกวนทางร้านเลยนะครับ
รู้ได้ไงว่าไม่กวน กลิ่นตัวเหม็นขนาดเนี้ย รบกวนลูกค้าไปหมดแล้ว
นี่พอเลยนะ พอดีวันนี้ร้านเรามีกิจกรรมใครเกิดวันนี้กินฟรีค่ะ และยังสามารถพาเพื่อนมาได้อีกหนึ่งคนนะคะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ เดี๋ยวเชิญโต๊ะนี้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
เจ๊แต่ว่า
เออ เดี๋ยวฝากดูแลด้วยนะ ฉันไปทำธุระก่อน
เอาอะไร
เอาอันนี้ค่ะ
ไม่มี
งั้นเอาอันนี้ค่ะ
ไม่มี
งั้นเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่มี
แล้ว มีอะไรบ้างอะคะ
มีแค่เนี้ย ไอติมเปล่า จะเอาไหม
งั้นเอาอันนี้ก็ได้
มันไม่หมดตรงไหน เธอรีบเก็บข้าวของออกไปจาก ทำไมสั่งแค่ไอติมธรรมดาล่ะคะ
อ๋อก็น้องเขาบอกว่าทั้งร้าน เหลือแค่อันนี้นะครับ
เดี๋ยวนะ ของที่ร้านมันไปหมดตอนไหนฮะ
ก็ดูดิ มากินฟรีอย่างนี้ขาดทุนแย่เลย มีไอติมเปล่าให้กินก็ดีขนาดไหนแล้ว
รีบเก็บของแล้วออกไปจากร้านฉันซะ
แต่ เจ๊ครับ
ฉันรับไม่ได้จริงๆ กับคนที่มีทัศนคติแย่ๆแบบนี้
เออ ออกก็ออกวะคิดว่าอยากอยู่มากนักเหรอ
ต้องขอโทษกับเหตุการณ์เมื่อกี้ด้วยนะคะ พวกคุณอยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะคะ พอดีร้านเค้กตอนนี้มันปิดหมดแล้วอะค่ะ ได้มาแต่อันนี้ สุขสันต์วันเกิดนะ เด็กน้อย
ขอบคุณนะคะ